สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vasgo Channel ครับ วันนี้มาพบกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Cresht Cresht ครับ Cresht เป็นฮีโร่ประเภท Support Tank นะครับ Cresht เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เปิด fight ดีมากนะครับ เหมาะกับการได้ป้อม แล้วก็เป็นฮีโร่ที่สามารถสร้างโล่ให้เพื่อนได้ครับ โดย skill สองของเขาครับทำให้กัน damage ได้ประมาณครั้งหนึ่งครับ เอาละครับ เราไปดูในเกมกันดีกว่าครับ
Welcome to Arena of Valor.
อ่า เริ่มมาเราเป็น roam แล้วก็ออกของ roam เหมือนเดิมครับ เราก็เดิน เราก็พยายามมาเดินกับเพื่อนนะครับ เดินกลางกับ mage อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ passive ของ Cresht นะครับ มันจะสามารถ slow ศัตรูได้ครับ ตอนที่มันกลายร่างแล้วครับ ทุก skill ที่แบบว่าใช้ skill หนึ่ง skill สองจะ slow ศัตรูห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ passive ของ Cresht อ่าอันนี้เราพาเพื่อน เอา creep กลางให้ไวเพื่อนจะได้เดินเกมได้แล้ว จริงๆเรากับ mage นะครับ ต้องมาเวทตัวเล็กสักตัวก็ยังดีครับ แต่อันนี้ผมมาคนเดียวเพราะ mage ไปช่วยล่าง ผมก็ตีไปก่อนตีรัวๆ ถ้าสมมุติว่าฝั่งนั้นได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทีมเราอย่าเสีย อย่างน้อยป่าก็ถูกตัดเวลครับ อย่างน้อยๆเลยนะครับ อ่าพอเราเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บ เราก็ไปไปช่วยเพื่อนครับ จริงๆถ้ามีเพื่อนอาจจะเอาเลสได้นะครับ แต่อันนี้ไม่มีเพื่อนเราเลย พอแค่นั้นครับ สักตัวสองตัวก็ยังดี อ่านี่นะครับ skill สองนะครับ ของ Cresht เวลากระโดดเข้าไปปุ๊บ จะสร้างโล่ดูดซับ damage ให้เพื่อนครับ ในวงแรงอยู่นะครับ สามารถกัน damage ได้ประมาณหนึ่งครั้งนะครับ แล้ว skill หนึ่งเนี่ยจะผลักศัตรูออกไปครับ แล้วก็ stun ศัตรู ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ ศูนย์จุดห้า วิครับ อ่า นี่ผมก็กระโดดออกไป แล้วก็เอาเอา skill หนึ่งผลัก จริงๆ อันนี้ผมอัพ skill ผิดนะครับ ถ้าปกติผมเล่นเนี่ย ผมจะอัพ skill สองนำ มันจะได้กัน damage ได้เยอะขึ้นครับ แต่ถ้าบางคนชอบแบบว่า damage อะไรเงี้ย skill หนึ่งก็ดีครับ แต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวเราออกของแทงนี่ผมก็บอกเพื่อนว่ากำลังไปมาถึงปุ๊บผมก็โดดสร้างโล่ให้เพื่อน แต่จริงๆ จังหวะนี้ถ้าเป็นจริงๆ คือเราอย่าไปลาดป่านะครับ อันนี้ผม อันนี้ครับพลาด ผมพยายามอยากให้มันตาย แต่ผมกลายเป็นลาดป่าแทน นี่เพื่อนมาครับผมรอ skill ผมยื้อเวลารอ ulti ครับ ปุ๊บแล้วก็เทอ่า ulti ของเราเนี่ย มันจะผลักศัตรูออกไปนะครับ นะครับ ผลักศัตรูออกไปถ้าสร้าง damage มันสี่ร้อยครับ ตอน up ครั้งแรกขั้นแรก แล้วก็จะ stun ศัตรูหนึ่งวิครับ ผลักศัตรูไปสุดปลายน้ำแล้วก็ stun หนึ่งวิ ดีมากครับทำให้ตัวเราถึก นี่เพื่อนเอามังกรเสร็จแล้วเรา warp กลับบ้านครับเพราะเราเลือดน้อย เกมนี้นี่โอ้โห จริงๆการเล่น roam นี่ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องคิวก็ได้นะครับเพราะให้เพื่อนคิวเพื่อนจะได้ได้ตังค์เยอะในเกมนี้แบบว่าผม กลัวมันไม่ตายผมก็เลยตีให้มันตายอันนี้สร้างโล่ให้เพื่อนปึ๊บแล้วผลักมันออก ยืนแทงครับยืนกวนให้มันตีเรา นะครับกาลีก็ได้รอด ว่าสร้างโล่ให้เพื่อนรอดคราวนี้ผมมี ulti ละ ulti Cresht patch นี้นี่ดีนะครับคุณสามารถแบบว่า เทเล่นได้ เพราะว่าเดี๋ยวว่า cooldown ใหม่ครับมันไม่ต้องเก็บ energy อันนี้ผมว่าพยายามถ้าเจอแก๊กนะครับแล้วเราเล่นตัวที่แข็งๆเนี่ยเราพยายามยืนรับโล่ เอ้ยยืนรับโซ่ ยืนรับโซ่ให้เพื่อนครับเราจะได้ถูกดึงเข้าไปหามันแทนเพื่อนเราจะได้ไม่ต้องโดนเปิดไฟ เราเป็น roam เราตายได้ครับแต่อย่าตายมากนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแจก เราก็เดิน อันนี้ผมเห็นเพื่อนโดนโอ้โหผมจะมาช่วยหน่อยแต่ไม่ทันละเมื่อพอ เมื่อกี้มันโดนแก๊กดึงนะครับถ้าสมมติว่ามันโดนแก๊กดึงเนี่ยเกมเหมือนจะแบบว่าเล่นยากเลยครับ พวก carry ยังเจอแก๊กวิล่านี่ combo ที่เดียวหาย มันแก๊กดึงผม พยายามให้แก๊กดึง roam ครับเพื่อนจะได้เกิดไวเดี๋ยวเพื่อนโดนดึงแล้วจะตาย แล้วก็มาตี สร้างโล่ ผมติดจากแพทที่แล้วครับเวลาสร้างโล่แล้วมันจะได้ energy ผมเลยชอบกระโดดบ่อยๆแต่กว่าโล่จะหายเห็นไหมครับ skill ก็แทบจะ cooldown แล้วเหลือสองสามวิก็ cooldown แล้ว โล่มันอยู่นานมากนะครับผมว่า ปุ๊บ สร้างโล่สร้างโล่ เพื่อนโดนดึงเรายังไม่ต้องรีบนะครับ แต่ถ้าเราเจอตัวความเสียหายจริงเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เรารีบก็ได้นะครับ รีบที่จะเท ulti เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราเลือดน้อยแล้วอย่างความเสียหายจริงเงี้ยมันก็จะมาฆ่าเราได้เรามีแต่โล่แต่ไม่มีเลือดเราก็ตาย อ่าเปิด ulti ถ่ายศัตรูออกไปทำซีซีให้เพื่อนเพื่อจะได้เล่นง่ายๆครับ ถ้าสมมุติอยู่ในร่างที่มันกลายเป็นน้ำเนี่ยเอ้ยไอกลายเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับ มันจะสร้างสร้าง damage การโจมตีธรรมดาของเรานะครับ แต่จะทำให้เราตีแรงขึ้นปกติถ้าเรากลายเป็นร่างเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะตีเบานะครับ แต่พอเรากลายร่างเป็นปลาหมึกยักษ์ปุ๊บ เราก็จะ ตีธรรมดาแรงขึ้นด้วย skill แรงขึ้น แต่ถ้าข้อเสียของ Cresht มันก็มีนะครับ แบบตัวมันซีซีแบบว่า ไม่ได้แบบ อันนั้นมากนะครับ มันก็มีนิดๆหน่อยๆ ก็มี ulti ที่เทไปกับ skill หนึ่งที่ผลักนิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่ามีนะครับ ก็ดี แต่ตัวมันนี่ ล้วงค่อนข้างจะได้นะครับ ถ้าเจอตัวบางๆ อันนี้เพื่อนมันโดนเราเข้า เอ้ย มันเข้าเรา เราก็กระโดดออกมา อย่าให้มันตีเราเยอะนะครับบัตเตอร์ไฟมันจะเอา damage ที่สร้างกับเรา ดึงเลือดมัน จังหวะเนี้ย ผมพลาดครับ ผมเห็นนะ ผมเห็นว่ามันอยู่ในป่านี้นะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วผมไม่คิดว่าผมจะตายด้วย ผมคิดว่าผมจะเท ulti แล้ววิ่งหนีออกมาทัน จังหวะนี้ผมพลาด ผมก็เลยตายเลย โอ้โห โดน shutdown เลย เกมนี้รัดเขาเยอะด้วย ไม่ดีนะครับ ถ้าเรารัดเขาเยอะๆ แล้วเราเป็น roam เองเนี่ย เปิดป่าให้เพื่อนปุ๊บเราตายเนี่ย จบฝั่งนั้นได้ตังค์เยอะนะครับ เวลาโดน shutdown อ่า เราก็สร้างโล่ให้เพื่อน สร้างไปก็ได้ครับ เล่นๆเห็นไหม กว่าโล่จะหายก็เห็นไหม cooldown เหลือสามวิผมก็ กันเพื่อนโดน creep ตีบ้าง กันโดนอะไรเงี้ย แต่ก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้ก็ได้หรือเก็บไว้เพื่อแบบว่า ใช้ปุ๊บเอ้ามันเพื่อนโดนเอาไม่มีโล่โดนเพื่อนโล่โดนเพื่อนว่า อ่า จังหวะนี้ฮะ ผมพลาดหนักเลยจังหวะนี้ มันกำลังตีให้ผมกระโดดผมลืมว่าผมมีก่อ burn burn มังกรน้อยตายเลย โอ้ นิโป้กดแบบงงเลยงงเลย ผมจะพิมพ์ขอโทษแต่เห็นว่ามันกำลังจะบวกแล้วผมเลย ไม่เป็นไรปล่อยผ่านแล้วกัน ผมไปลาดมังกรน้อยโอ้โหผมแบบเครียดเลยตอนนั้นอ่ะ โอ้โหกูไปลาดลาดมังกรน้อยมันจะโดนด่าไหมเนี่ย นี่ผมก็ไปโซนเมื่อกี้ผมยืนโซนมังกรนะครับนะครับแกแค่ดึงโดนผมแทนที่มันจะดึงลาดมังกรแล้วก็ดึงโดนผม นี่ผมเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วข้างบน เจอแพนด้าด้วยแล้วเป็น damage สองคน ถ้ามันโดนแพนด้าโดด พร้อมกันนี่หายแน่ damage ผมผมก็เลยรีบวิ่งไปช่วยกัน อันนี้ผมเดินเดิน รู้แล้วว่าได้ก่อ burn แล้วเดินให้ก่อ burn burn แพนด้า อืม อ่ะแล้วก็ไปโซนพยายามดูให้เพื่อนครับ เพื่อนจะได้ดู อันนี้เพื่อนโดนปุ๊บเราเปิดติทำซีซี เผื่อเพื่อนอาจจะรอดขึ้น นะครับ เราก็เปิดเปิด จังหวะนี้อ่านดีไม่ได้ครับ อาเตะมันแรงด้วยครับตอนอาร์ติความเสียหายจริงผมก็โอ้โหแย่เหมือนกันเพราะมีแต่เกาะไม่มีเลือดเท่าไหร่ บางคนก็จะใช้ spell เป็นปิดป้อมก็ได้นะครับปิดป้อมก็ดีเหมือนกัน อันนี้ผมก็ มาโซน เมื่อกี้ผมเห็นแพนด้าแว็บหนึ่ง ว่ามันอยู่แถวนี้ผมก็เลยกระโดดเข้าป่านี้เลย ถ้าสมมุติว่าผมไม่เปิดป่านี้ไวโอมันอาจจะโดนก็ได้นะครับ ผมเห็นบัตจะเข้ามันไม่กล้าละ มันเห็นไวโอยิงนัดเดียวแทบสิ้น ไม่กล้า อันนี้ผมก็ โซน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 มาตรงนี้ไม่มีป่าครับเราไม่ต้องเปิด เราก็แทงป้อมเพื่อน <laughs> จังหวะนี้ผมรีบเทนตีเลยป้อมไม่มีคนตี รีบเทนตีแล้วตีป้อมก่อนให้ป้อมนี้มันแตกก่อน อืมผมเห็นเพื่อนเพื่อนโดนละไวโอโดนผมรีบมาช่วยกาลีก่อนกดฮิวให้มันทีหนึ่ง กาลีก็ฟิกหนีไป นี่นิโป้โดนดูดผมว่าอ่ามีล้างพอดีก็กดล้าง ปุ่มแล้วก็มาช่วย ช่วยยาวๆครับ เราไม่ต้อง อะไรมาอันนี้เพื่อนจะสิ้นแล้วก็ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เห็นเพื่อนรอดปุ๊บเราก็กดโล่ให้ เพื่อไม่ให้โดน damage มากกว่านี้เราอย่าไปฝืนมากนะครับเห็นว่าเพื่อนโดนดึงเข้าไปโอ้ย โอ้โหเพื่อนกูไม่ได้เลย อย่างนี้ต้อง ช่วยแล้วรักเพื่อนเกินเราตายด้วยจบจบสิ้นแน่ เกมแจกกลายเป็นแจกเลย ผมโดนดูดมาครับถ้าผมโดนดึงแล้วโดนดูดมา อย่างน้อยผมก็อะไรนะเกือบแค่เกือบตายอะไรอย่างนี้บางทีจะตายก็เราเป็นโลไม่เป็นไร ถ้าเมื่อกี้กาลีโดนนี่สิ้นเลย นี่ผมก็บอกเพื่อน เอาเคดัสเถอะเราจะได้มี damage มากกว่ามันจะจบจบสักที บัตร ตอนนี้กาลีก็แรงครับ แต่ถ้าเมื่อกี้มันโดนบัต ulti เข้าไปก็มีหงายเหมือนกัน กาลี นี่ผมว่าอย่างหุ้ยโอ้โห กาลีนี่ต่อหน้าต่อตาโดนดึงไปแต่ทำอะไรไม่ได้เลย ปึ๊บโอ้ยปึ๊บอ่า วันเดอร์โดนผมก็สร้างโล่ให้เพิ่ม มีเกาะอยู่แล้วก็สร้างเกาะให้ นี่ผมก็พยายามช่วยวันเดอร์เพราะเห็นวันเดอร์ตายวันเดอร์มีล็อกชิลแต่ผมเห็น ใน map ละ ว่าบัตเข้าหลัง แต่ผมก็ยึกเยอะกักอ๋อเห็นริโป้ผมก็ น่าจะโล่งใจได้เปาะหนึ่ง ผมก็ไม่ช่วย ไวโอแล้วผมก็เรียกริโป้ให้รวมกลุ่มหน่อยจะได้มาตี dark จริงๆไวโอมันตีได้ dark เอ้ยตีเคดัสได้คนเดียว แต่คือมันจะช้าครับเดี๋ยวมันจะโดนลาสซะก่อนผมก็เลยพยายามเรียกให้ริโป้มาออ นี่ผมเดินเปิดป่าเพื่อนจะได้เล่นง่ายๆ ผมเดินมาเช็คยังเช็คเช็คบ่อยครับผมถึงเราจะเช็คไปแล้วเราก็พยายามเดินเช็คอีกรอบก็ได้ครับเพื่อระหว่างที่เราหายไปแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาแทรก แล้วมันทำให้เพื่อนโดนฆ่าได้ จังหวะนี้ผมไม่อยาก เข้าไปเพราะว่าผมเห็น เพื่อนไม่ตาไม่มาตรงนี้แน่ผมก็เลยโอเคไม่เข้าไปละ เตรียมครับเตรียมเอา dark อีกรอบหนึ่งจะได้จบกันทักที เกมนี้นานด้วยโอ้โห สิบแปดนาทีแล้ว บอกเพื่อนมามาเอา dark เลย จะจบจบ อันนี้ผมก็โซนให้ นะครับเพราะพวกมันต้องมาอยู่แล้ว พวกแก๊สพวกอะไรเงี้ย เพราะมันเห็นเราแล้วมันต้องมาไปตรงนี้ ผมก็กดล้างเทล้างนะครับ เกาะเราเยอะนะครับมันเป็น อ๋อนี่ผมว่าช่วยเพื่อนก่อนปึ๊บอ่า ตูมตูมตีตีตี พยายามป่วนเรื่อยๆครับ ตอนเรากลายร่างมันไม่มี ซีซีอยู่แล้ว เรามีแค่ slow เฉยเราก็พยายามป่วนตีไปสร้าง damage ช่วยเพื่อนทำ damage ให้ตายไหวครับเมื่อกี้ผมจะบอกว่า ตอนมา ulti โล่ที่มันจะสร้างครับมันประมาณ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตของเรา เรามีเลือดเยอะเท่าไหร่ โล่ก็จะประมาณห้าสิบตามเลือดที่เรามีนะครับแบบว่าสองหมื่นเงี้ย ไม่ใช่เลือดที่แบบว่าเหลือนะครับ ตามเลือดที่เรามี โอเค จบแล้วครับ อ่าโอเค ตอนนี้ผมได้ที่สาม กาลีทำ damage เยอะอยู่ครับ ตอนนี้ เล่นดีอยู่ครับ ยืน safe เล่นดี โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ ที่อยากรู้ว่าฮีโร่ตัวต่อไปคือตัวอะไรครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ